มณฑลทหารบกที่ 32 ต้อนรับคณะโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเยี่ยมชมบ้านป่องนักเมื่อวันที่ 27 เมษายน เวลา 15 นาฬิกา โดยพลตรีอโณทัยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 มอบหมายให้พันเอกวิชาญ ศรีภัทรางกูล รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยพันเอกธีรวัฒน์ ศรีสุวรรณ เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 32 เป็นผู้แทนหน่วยให้การต้อนรับพลตรีกัน สถิตยุทธการ ผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารบก และคณะนักเรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกจำนวน 150 นาย ในโอกาสเดินทางเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้านป่องนัก ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารบกและคณะ ได้มีโอกาสเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์บ้านป่องนัก ค่ายสุรศักดิ์มนตรี โดยบ้านป่องนักเคยใช้เป็นพระพาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนมณฑลพายัพเมื่อเดือนมกราคม ปี 2469 ต่อมาเดือนมีนาคม ปี 2501 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จประทับระหว่างทรงเยี่ยมราษฎรภาคเหนือ ก็ใช้พระพาที่ประทับอีกหนึ่งครั้ง ภายในบ้านปองนักได้มีการแสดงเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดลำปาง และศิลปวัฒนธรรม ตลอดทั้งอาวุธยุทธภัณฑ์ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกทั้งเครื่องใช้ส่วนพระองค์อีกจำนวนหนึ่ง ภายในบ้านยังคงสภาพห้องทรงงาน ห้องเสวย ห้องบรรทม ซึ่งยังคงเก็บรักษาไว้อย่างดี ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมบ้านปองนักได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นอกจากนี้ยังมีกาแฟบ้านปองนักทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 10:30 น.ถึง 12:30 น.จิบกาแฟไปนั่งคุยกันไปกับบรรยากาศดีๆ ดนตรีในสวน เชิญได้ที่มณฑลทหารบกที่ 32 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ยินดีต้อนรับประชาชนทุกท่าน สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่โทรศัพท์ 054-225-9413 ต่อด้วย 72318
ลักษณะของพิพิธภัณฑ์นะครับ บอกเล่าถึงความเป็นมานะครับของชาวลำปางนะครับ เป็นห้องแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ จัดแสดงภาพและเรื่องบอกเล่าต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะมีสิ่งต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่มีความ น่าสนใจ ยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ เราเปิดให้บริการดูได้เปิดทุกบริการทุกวันนะครับครับเมืองลำปางยินดีต้อนรับครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ